วันสุดท้ายแล้วนะอีกประมาณทุ่มเสร็จๆก็จะมีโรงทานสวัสดิการร้านค้าพระราชสัจจะนะครับร้านพ่อพรแม่อ้นนะครับร้านกาแฟสดครูน้องร้านน้ำปั่นครูอ๋อมและเพื่อนๆร่วมกับพี่ไก่บ้านไร่ภูคุณคำและทีมตีนภูนะครับทำโรงทานเมี่ยงโคนโอ้โหเมี่ยงโคนนี่ผมชอบมากทีแรกก็มาให้ชิมดูคำเนื้อมันมาเลยเมี่ยงโคนผมก็ฟังอยู่ภาษาเลยวันละคำเมี่ยงโคนมันจะมีหลายรสนะครับมีรสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสอร่อยอร่อยเนี่ยมันมีหลายรสและน้ำอ้อย
โชว์เลยโชว์เลย
สดนะครับร้อยห้าสิบขวดนะน้ำเต้าหู้และน้ำดื่มเอาเรียนเชิญจ้าเดินด้านในฝั่งนี้มาสามท่าน เอาสามท่านเหล่านี้ไปต่อพระป่าลอยฟ้าก่อนจะเปิดประธานบุญก่อน
อ้าวได้รางวัลแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่น
ค่าทำส้มตำหรือเปล่า
ก็มากราบประธานก่อนนั่นพระป่าลอยฟ้าทางด้านโน้นจากเขียนชื่อนามสกุล
พ่อตั้งใจไว้แล้ว พ่อเวทีพ่อไม่มี
ฝากชื่อเป็นทุนฝากนามสกุลเป็นทรัพย์คนละแบงค์
ค่า ไหนค่าค่าตำส้มตำหนึ่งครกเหรอเลยสองพันอ่ะ
นะครับหรือแบงค์เดียวก็ได้เนาะเออไม่เป็นไรต่อแบงค์เสร็จแล้วเราก็ไปทำบริวารบุญนะครับไปที่ไหนเขาก็จุดไหว้ประธานก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปทำบริวารบุญเป็นบุญสะเดาะเคราะห์ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันประธานบุญประธานใหญ่ของงานประ
ก็ได้ไง ตอนนี้ก็เอานี้ไปก่อนรอบดึกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเช้า
ส้มตำส้มตำครกละสองพันจากพ่อกิติศักดิ์
ผงชูรสอย่ากินเลยค่ะส้มตำ
เอา
ให้ไว้ก่อนพ่อไม่มีเวลาเข้าไปในเวที
เอาฝั่งนี้เขาเรียกผงนัวค่ะฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ถึงมีเวลาพ่อก็จะไม่มีเวลาพ่อก็จะง่วน
ผงนัวหรือเปล่าแป้งนัวเออแป้งนัว
แล้วแม่มาไหมล่ะ
อันบ่มาค่ะ
มาแต่ป้าเหรอ
อันนักหน้า แม่เราบ่สบายค่ะพ่อ
ดูที่ผ่านผ่านผ่านพลังบวกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยดูไก่ผู้เบาพี่น้อง
เนี่ย
เห็ดเลยนะ
พี่มี่ พี่มี่กะ เห็นกกหูมันก็เอาแล้วเนาะ
วันนั้นน่ะพอดีเหลน
แอดแอดมินธรรมวัดไทยยิ้มใจละลายได้เด้อยู่หน้าเวทีอยู่หน้าห้างน่ะบอกเด้อ
ที่วันที่สิบหกเหลนเสียพอดีเลยไปไม่ได้ ไม่ได้ไป
ได้เห็นน้องแล้วก็ชื่นใจค่ะโอ้ยพี่มี่ยิ้มมา
รีบให้ไม่ใช่อะไรเดี๋ยว
คุณภูเบ
ใจใหญ่เลยซื้อของลงทานพวกอ่ะ
ศ ยิ้มกว้างๆค่ะพี่มี่ผมยืนข้างๆแล้ว
เลยสั่งไก่ไว้สี่ตัวอีก
เอาไก่มานั่งบ่ เอาเตาแก๊สมาบ่พ่อแกงหรือไม่
ตายหาโมเมนต์เพิ่นเพิ่นอันดึงสัญญาณที่หมดแล้วบานี้ หลบเพิ่นก่อนเด้อเพิ่น
พ่อมาแต่ห้าโมงเช้าน่ะ
ป้า
มักเรียนมักเรียน
ได้ทุกที่นะครับ
มะนาวมักเรียน
ขอกราบเรียนเชิญครับพี่น้องตรงนี้ไฟดับ
นี่ไงเขียงนะลูก
นะครับ ใช้ลำโพงเล็กกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อนั่นก็มีลูกหนึ่ง นี่ก็ได้
ก็ได้ยินนะครับพี่น้อง
เนี่ย เขียงมันอยู่ครบ
เมื่อมาถึงแล้วนะครับก็ ร่วมบุญร่วมกุศล
อันนั้นก็ห้องห้านบ่พอ
นะครับผ้าป่าลอยฟ้าบูชาองค์พระธาตุกันก่อนนะครับเป็นประธานใหญ่ของงานประธานใหญ่ของบุญนะครับ
เอาหนึ่งครกอะค่ะ ส่งทางใดเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละแบงค์คนละใบ
แล้ว
ควักปัจจัยคนละแผ่นแม้แต่แผ่นก็ทำแทนกันไม่ได้
พ่อกิติศักดิ์พ่อกิติศักดิ์เด็กครกละสองพันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยว
นะครับเอาอุ้มน้ำมาอีกแล
จะประมูลเท่าไหร่จะประมูลเท่าไหร่ทางนั้นนะประมูลเท่าไหร่
้วนี่ลงทานโน้นเจ้าค่ะใส่ลังไว้เลยแม่จ๊ะ
เมื่อกี้เนี่ยพ่อกิติศักดิ์ยอดกิก
จะย้ายจากตรงนี้ไปประมาณ
เออบริจาคน้ำหนึ่งแพ็คก็
ครกละสองพันจ่ายมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เข้าไปแถวนั่นแหละแล้วก็
โมทนาสาธุโน้น น้ำเย็นลังอยู่โน้นนะลังน้ำแข็งที่น้องมาก็ได้เปิดกิน
สั่งไก่บ้านไว้ก็คงไปย่าง ข้าวเหนียวเราไม่หมดหรอก ก็แช่ไปอีกสองถัง
ลังที่เขียวใหญ่ๆเลยจ้า
นึ่งไปเรื่อยนึ่งตั้งแต่ห้าโมงเช้าแล้วเนี่ย
นั่นแหละอนุโมทนาบุญสา
นึ่งไปทำไปนึ่งไปทำไปเดี๋ยวคนนั้นมาช่วยเดี๋ยวคนนี้มาสลับ
ธุ ขอให้หลั่งไหลมาเหมือนน้ำเหมือนท่าที่ท่านบริจาควันนี้ไปไหนก็อย่าได้อดได้อยากนะบริจาคน้ำเนี่ยโอ้ยแน่นอนนะครับ
นะ พ่อเหรอ ไม่
บริการชุ่มเย็นดี
อยู่เมืองเลย ห้าสิบโล
นะครับมีโอกาสมีเวลาก็แวะกินกันได้จ้าไม่ว่าจะเป็นโรงทานโรงครัว
ไอ้วันนั้นน่ะ ไอ้วันที่ไปด่านซ้ายน่ะ
นะครับก็แวะกันเข้ามานะครับ
เหลนอุบัติเหตุ เสียชีวิตวันวาเลนไทน์น่ะ
ไฟฟ้าดับนิดหนึ่งเราก็ใช้ลำโพงเล็ก
ก็เลยไม่ได้ไปซ้ำว่าจะไปก็ไม่ได้ไป
นะครับเพื่อได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะครับเอาเรียนเชิญทางด้านในเลยจ้า
แล้วก็ไม่ไม่ไม่บอกในไลน์ไม่บอกอะไรใครเพราะว่าเดี๋ยวเขา
ด้านนี้พระป่าลอยฟ้าบูชาองค์พระธาตุนะครับ
เดี๋ยวตกใจเนาะ
จะตกใจก็เลยไม่
ประธานใหญ่
เออ
บอกใคร
ของงานประธาน
ว่าอยู่
ที่ที่
ใหญ่ของ
นัดเจอ
ที่รับบอกว่าที่รับบอกว่า
บุญนะครับ เป็นบุญ
จะไปแล้วไม่ได้ไปเนี่ยเหลนอุบัติเหตุ
ฉลองพระธาตุวันสุดท้าย
ก็เลย
นะครับปลายงานปลายบุญแล้วต่อแบงค์ต่อบุญต่อธงไฟ
อ่ะ เราไม่บอกใครดีกว่า
ก็ว่าอยู่พี่ไม่เห็นไลน์ไลน์บอกผมเลย
สวรรค์ร่วมสร้างพระธาตุนะครับทาสีนะครับเออเป็นบุญกุศลใหญ่เป็นประธานใหญ่ให้เราได้นะครับทำบุญทำกุศลเอาไว้นะครับพี่น้องมาก็จองขันครูไว้แต่
อ๋อปลาร้าข้างล่างค่ะลูก
แอบเบิ่งตากล้องนี่นะ
วันเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทัน
พี่มี่นี่ไม่ธรรมดาแอบเบิ่งตากล้อง
วันนี้จับจองมองหาที่นั่งเอาไว้นะครับมาดึกมาดื่นไม่มีที่ยืน
ดูลูกสาวไปก่อนพี่มี่ เดี๋ยวเป็นจะลอยถ่ายไปฝาก
และก็ไม่มีเก้าอี้เสริมวันนี้เตรียมไว้เต็มที่
โอ้ยตำมาหุงพอกินบ่
นะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้เต็มที่เลยถ้ามาช้าหมดอดเลยเจ้าค่ะนะ
เห็นกินน้ำกันหลายกินน้ำกันนั่นแหละกินน้ำกัน
เออวันนี้มากันแต่วันวันทุ่มครึ่งนี่เต็มหมดแล้ว
เออขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพ่อ
นะเพราะฉะนั้นรีบหน่อยไวหน่อยสองมือก้าวเท้า
พ่ออาจจะเงียบแต่พ่อ
พ่อสุวัสด์
สอง
พ่อบวกแบบเงียบนะ
ล้วงกระเป๋าเข้ามาไวๆนะครับจองไว้เลยหย่อนเชือกไว้ก็ได้
พูดอะไร
เอาวางไว้จานใส่ขันครูนะครับเกินอายุ
เดี๋ยวเตรียมไปเคลียร์เอาโต๊ะ
นะครับคนไหนที่ผู้ที่มาไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับก็
เอาเก้าอี้เอามาสิบตัวแล้วก็โต๊ะโต๊ะกลมตัวหนึ่งแล้วโต๊ะพับตัวหนึ่ง
ทำแทนกันได้นะครับขันครูนะครับ
อืม
ทำแทนกันได้นะครับเอาใส่ขันเดียวกัน
น่าจะพอพวกเราเนี่ย
ได้อยู่
เขียนชื่อนามสกุล
ไม่ค่อยมีสัญญาณ
พยาเปิดให้แล้ว
เป็นไงคะ สัญญาณปิ่มไม่ค่อยดีบอก ไม่ชัดครับบอจันว่าโอ้ย แป๊บนึงนะปิ่มหามุมก่อนนะ
เช็คเออมาแล้ว ไฟมาแล้วเมื่อกี้นี้ไฟดับนิดหนึ่ง
อ๋อตรงนี้ก็ไม่ชัดคุณบรรจงให้ปิ่มเข้าหน่อย
แมน
โอ้ยตรงนี้ก็ยิ่งย้อนแสง
แต่เรามัน มันมันแสงมันนั่นตอนค่ำ
โอ้ตรงนี้ก็ย้อนแสงเหมือนเดิมค่ะอยู่ไหนก็ย้อนไม่ค่อยชัดเลย
ครับก็
มัวมัวมัว
มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาร้านค้าสวัสดิการนะครับ
แป๊บนึงนะคะทุกท่าน
โรงทานวันนี้ประมาณทุ่มเศษเอาคนที่ก็ใส่เสื้อสีชมพูมาอีกแล้วหนึ่งร้อยบาทโมทนาสาธุไม่มากไม่น้อยเอาแบงค์ร้อยมาเที่ยววัดแบงค์ร้อยหรือแบงค์ห้าร้อยสีม่วงๆเนี่ยมองไม่เห็นขนาด
ทำไมคะ
<laughs> เออหนึ่งร้อยบาทโอ้ยมองเห็นดีจังแบงค์ร้อยเนี่ยมันมาแต่ไกลเอาโมทนาสาธุสวัสดีครับ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะแซ่บปะลูก
คุณพี่ก็มาเที่ยวเนาะวันนี้ ฉลองพระธาตุมา <laughs> ต่อพระป่าอ๋อต่อพระป่าลอยฟ้าเออมาทำบุญทำกุศลกันในวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันหลายท่านหลายคนนะครับหลายตำแหน่งหลายหน้าที่ก็มาผมไม่ทราบก็เขียน
แซ่บบ่
ชื่อเขียนยศมาให้ด้วยเนาะ
ได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วันนี้ที่จอดรถเราให้จอดฟรีฝั่งโน้นนะครับ
ได้แล้ว
ที่ดำดินเตียนๆนั่นแหละก็จะสร้างเรือนรับรอง